เดิมเป็นโล่งๆนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรก็แค่เดินมารดน้ำต้นไม้เลยแค่นี้ก็เห็นมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ก็เลยอยากทำให้มันมีประโยชน์ขึ้นมา จะได้ใช้เป็นที่นั่งเล่น หรือว่ามีปาร์ตี้เล็กๆกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เช้าๆก็จะมานั่งทานกาแฟ เย็นๆก็มานั่งดูต้นไม้ นั่งอ่านหนังสือ นั่งเล่น ทุกคนชอบหมด ถ้าใครมีพื้นที่ว่างๆอยู่นะคะ ก็ให้รีบทำเลย เพราะว่ามันทำแล้วมันมีความสุขมากอ่ะ เราได้มาใช้พื้นที่ตรงนี้ ทำนู่นทำนี่ ก็บอกกับทางทีมงานไปว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้ แล้วทางทีมงานออกแบบมาให้แม่ดูก็ถูกใจมากชอบ แล้วก็ทำออกมาได้ตรงตามที่ต้องการเลย